สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ เป็นไงครับ ดูกันมาหลายๆคลิปนะหลายๆ อี พี แล้วเนี่ย เป็นไงกันบ้างนะครับ ถ้าได้รับความรู้ ถ้ามันเป็นประโยชน์นะ เพื่อนๆก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปนะครับ อะไรเพื่อนดูกันแล้ว มันสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับเด็กยุครุ่นหลังเรา หรือคนที่ยังอยากจะศึกษา อยากจะหาข้อมูลนะครับ อยากจะสะสมนะครับ วัตถุมงคลนะ หรือว่าเหรียญกษาปณ์ที่ผมกำลังนำเสนออยู่ณปัจจุบันเนี่ย เพื่อนๆก็แชร์ไปนะ เพื่อนๆก็แชร์ไป แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ผมว่าน้อยคนนะที่จะมาทำในเรื่องของการเผยแผ่ข้อมูลในเรื่องของการทำเหรียญกษาปณ์ ในการสะสมเหรียญกษาปณ์และมันจะครบชุดเนี่ย ผมเห็นได้บางคนก็ทำเฉพาะรุ่นที่เขาซื้อเขานิยมซื้ออย่างโน้นซื้ออย่างนี้ทำโน้นทำนี้กัน เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องพุทธเป็นเรื่องของการพาณิชย์และเป็นเรื่องของการซื้อขาย คนก็พยายามบางคนยังโดนหลอกโดนต้มกันเห็นไหมทำคลิปขึ้นมาหลอกลวงว่าเหรียญนี้เป็นแสนเหรียญนี้เป็นล้านเหรียญนี้ต้องอย่าเพิ่งขายอย่างโน้นอย่างนี้นี่คือการตลาดนี่คือการทำให้คนตื่นเต้นและให้มาติดตาม แต่โดยเนื้อแท้แล้วเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของเขา เพื่อนเข้าใจไหมไปทำเพื่อผลประโยชน์มากกว่าในสิ่งที่จะเอามาเผยแผ่สร้างความรู้ให้กับผู้คนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ให้มารู้จักนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อไหร่ที่เราได้เรียนรู้เราได้รู้จักน่ะ มันจะเกิดอะไรครับ เกิดความศรัทธา เกิดความเชื่อมั่น เกิดอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าความรู้เพิ่มเติมอ่ะ เฮ้ย เหรียญกษาปณ์แบบนี้มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 มันมีเรื่องเล่า มันมีสตอรี่ที่ผมบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีการกระทำเนี่ย มีการผลิตขึ้นมาในยุครัชกาลที่เก้าเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่พระองค์ท่านครองราชย์เจ็ดสิบปีเนี่ย เพื่อลองคิดดูดิ เจ็ดสิบปีอ่ะ มันมีอะไรที่มันผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มีนะ การผลิตเหรียญกษาปณ์เนี่ยนะครับ เขาก็ผลิตขึ้นมาเพื่อจะเฮ้ยให้มันจดจำให้ได้นะ เฮ้ย ประเทศไทยเรามีการจัดงานซีเกมครั้งหนึ่งครั้งต้องอะไรยังไง หรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอย่างแรกนาขวัญอย่างเสด็จนิวัตรอย่างอะไรพวกเนี้ยนะ เฮ้ย เราเป็นเจ้าภาพแข่งแข่งขันซีเกม เฮ้ย เราก็ออก เราก็ออก หรือว่าเป็นการสร้างในวาระพิเศษพิเศษต่างๆแล้วก็ผลิตขึ้นมาให้ประชาชนคนนักสะสมเนี่ยเขาได้เก็บได้สะสมกัน นะเพื่อนๆนี่คือหลักของการผลิตขึ้นมา มันไม่ใช่อยากผลิตอยากจะทำแล้วก็ทำนะเพื่อนๆนะเข้าใจไหม มันต้องมีเหตุนะมันต้องมีเหตุนะเพื่อนๆดูนะครับ นะครับข้างหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์คล้ายๆกับเหรียญบางทั่วๆไปบางเหรียญเนี่ย ก็จะเป็นรัชกาลที่เก้าอยู่นะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นเหรียญพระพระรัชกาลที่เก้าอยู่แต่พอข้างหลังปุ๊บเห็นไหม เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเป็นปีสันติภาพสากล สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อนดูดิ ถูกไหม เป็นเหรียญสองบาท เพื่อจะเห็นว่า คำว่าสันติภาพมันก็จะแทนด้วยนกอะไรนกพิราบนะ ฮะนกบิน เห็นไหมเพื่อนเนี่ยการออกแบบก็เป็นสิ่งสำคัญนะ การที่เราจะเอ้ย ดูสัญลักษณ์ในการที่เขาทำออกมาเนี่ย มันก็สื่ออะไรให้หลายๆอย่าง นะสื่ออะไรหลายๆอย่างนะครับ การปลดปล่อยไงเห็นไหมมีมือสองมือ นะมีช่อดอกมะกอก การเอามือแล้วก็ผายออกไปปล่อยเหมือนเราปล่อยนกอ่ะปล่อยนกให้เขาไปสู่อิสรภาพ ให้สู่ท้องป่าให้ดูเห็นไหมมันเป็นอะไรที่ การมีสันติภาพนะครับมันไม่ได้อยู่ในการครอบงำหรือครอบครองของประเทศใดประเทศหนึ่ง นะครับทุกประเทศในโลกเนี่ยเขาต้องการสันติภาพต้องการปกครองตัวเองเหมือนกันเขาก็จะมีปีสากลอย่างนี้ขึ้นมานะ เห็นไหมครับเนี่ยคือสัญลักษณ์ที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่มีเป็นเหรียญเหรียญแล้วแหละเฮ้ยมันไม่มีความหมายมันมีความหมายมันมีเรื่องของมันมันมีสตอรี่ของมัน นะเพื่อนๆจำไว้นะครับทุกอย่าง การบรรจุข้อมูลอะไรในเหรียญเราก็เฮ้ยมันมีเรื่องเล่ามันมีเรื่องของมันอยู่ นะโอเคเหรียญนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ